สวัสดีครับผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS พร้อมรายงานตัวค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณผู้ชมขาไม่ใช่เล็กซี่นั่งส่องกระจกแต่อย่างใดนะแต่ก็ต้องบอกเขาเป็นแขกรับเชิญที่เล่นภาพยนตร์ค่ะแล้วโด่งดังมากๆคุณผู้ชมกับภาพยนตร์เรื่องนี้มึงนอนมึงตายชื่อเรื่องน่ากลัวมากๆคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาฟังดีกว่าว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นอย่างไรรวมไปถึงค่ะบรรยากาศการถ่ายทำน่ากลัวขนาดไหนนะฮะมาฟังจากปากนักแสดงกันค่ะขอต้อนรับคุณบอนนี่ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะมึงนอนมึงตายนี่คือชื่อเรื่องหรือด่าใครหรือเปล่าคะคุณบอนนี่คะ
ชื่อเรื่องค่ะชื่อเรื่องภาษาไทย
ชื่อเรื่อง อ๋อชื่อเรื่องภาษาไทย
ภาษาอังกฤษคือ Don't Sleep ค่ะ
อ๋อซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่ได้เห็น teaser หรือใครได้เห็นตัวอย่างภาพยนตร์แล้วเนี่ยอยากจะดูมากๆภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าใน character ที่บอลได้เนอะก็จะเป็นแม่หมอ หรือพี่หม่อมอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นคนไขปริศนาทุกตัวละคร
โอ้โห
ในนั้นเพราะว่าใครมีปัญหาอะไรก็ต้องมาหาเรา
ค่ะ อ่ะ
เราก็ต้องไปแก้ให้คนนั้นคนนี้แล้วหม่อมก็จะแบบว่าหม่อมร้อยอาชีพ
อ่ะ หม่อมร้อยอาชีพ
มีทุกอาชีพเลยในเรื่อง
character ของหม่อมเนี่ยเป็นคนดีหรือเป็นคนร้ายหรือเป็นคนสารแหน่หรือยังไงฮะ
มันเป็นคนดีที่คล้ายๆสารแหน่
ค่ะ
ก็เหมือนว่าคอยแก้ปัญหาชาวบ้านใครมาขอความช่วยเหลืออะไรแล้วก็ ทำได้หมด
คือในเรื่องเนี่ยนอกจากบทหม่อมแล้วก็ยังมีนักแสดงท่านอื่นด้วย
มีค่ะมี
มีใครร่วมเล่นบ้างคะ
โอ้ก็หลายคนเลยนะก็จะมี ปุมปุยพันธิพามีต้าอาทิวัฒน์มีน้องปิง
อ๋อ ค่ะ
มีน้องเบียร์เดอะวอยซ์
โอ้โห
มีเมฆจิรกิจมีพี่ปังปากาสิทธิ์แล้วก็ได้ร่วมกับน้องเซย่ามิยาลูกพี่พีทองเจือ
โอ้โห อ๋อ
แล้วก็ น้องปุยนุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือแต่ละคนนี่ก็คือถือว่าเป็นตัวท็อปเลย
ตัวท็อปนี่คือตัวเล็กสุด
นะฮะตัวเล็กสุดแต่ก็ต้องบอกว่าบทของคุณก็เป็นบทที่ค่อนข้างอยู่ในเรื่องแล้วก็เป็นชนวนสำคัญด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
หนังผี เป็นภาพยนตร์ผี
นะ ผีเลย
นะฮะเป็นผีเลย 100%
ผีงงๆอ่ะเอางี้ด้วย
ตอนเขาติดต่อมาว่า บอนนี่เล่นหนังผีคุณรู้สึกไงบ้าง
ชอบมาก
อ๋อชอบอยากเล่นอยู่แล้ว
คือจริงๆแล้วว่าเริ่มต้นจากน้องปุยนุ่น
ค่ะ
เราเคยคุยกับเขาเราไปถ่ายอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ไปถ่ายไพลอตด้วยกันเรื่องหนึ่งเสร็จแล้วก็บ่นว่าเราอยากเล่นหนังผีจัง
อ่า
ไม่เกินอาทิตย์อะน้องก็บอกว่า แม่ มา cast เร็วผู้กำกับเขาต้องการ character คล้ายๆคล้ายๆหนูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไป
ค่ะ แล้วก็ได้เลยไป
ก็ได้เลยค่ะก็ได้เลย
cast ตามระบบนะไม่ใช่เด็กเส้นเนาะ
ระบบค่ะระบบ
cast ตามระบบหลังจากนั้นเนี่ยก็คือได้เล่น
ได้เล่นค่ะ
เรื่องนี้เลย
เรื่องนี้เลย
พอเขาส่งบทมาเขาส่งชื่อเรื่องมาตกใจไหมคะมึงนอนมึงตายเนี่ย
ไม่ตกใจเพราะว่าวันที่ไป cast อะยังไม่มีชื่อเรื่อง
ค่ะ อ๋อว่าเป็นหนังผีก่อน
รู้ว่า คอนเซ็ปต์เป็นแนวนี้แต่ยังไม่มีชื่อเรื่องอะค่ะ
ค่ะ แล้วเรียกว่าทุกคนเนี่ยคือเน็ตไอดอลทุกคนคือดารา
ดาราดีกว่า
คุณถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการบันเทิงเลย
ใหม่สุด
ค่ะ
ใช่
ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกๆเรื่องแรกเลย
เรื่องแรกเลยดีกว่า
โอ้โห คือแล้วตื่นเต้นไหมพอไปอยู่หน้าเซตแล้วก็ต้องแบบ5 4 3 2
มัน panic เพราะว่าทุกคนมีชื่อเสียง กลัวแบบตัวถ่วงอะแล้ว
ค่ะ
บทเรามันเยอะเราก็รู้สึกว่าเหมือนกลัวเป็นตัวถ่วงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ่แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ใช สนุกมาก
นะฮะแต่เขาบอกว่าโบราณเนี่ยเขาเชื่อคนสัตว์เอฟเฟกต์นะฮะรวมไปถึงผีเนี่ยไม่ควรไปเข้าใกล้ แล้วทำไมคุณกล้าล่ะ
อ่าฮะ ไม่กลัวเพราะเป็นคนเห็นผีบ่อย
อ๋อเหรอ
ไม่กลัว
ส่วนใหญ่ถ่ายทำบรรยากาศการถ่ายทำกลางวันหรือกลางคืน
กลางคืนค่ะซีนในเยอะมาก
อ๋อเหรอเขานัดกันตั้งแต่กี่โมงคะถ้า scene night
ซีนไหนอะคือด้วยความกองเนี้ย บางทีนัด 11 โมงเที่ยงก็มี
ค่ะ
overtime ไปอีก
อ๋อ
มีวันหนึ่งเคยเข้าฉาก 11 โมงเลิกทีตี 5
โอ้โห แล้วนักแสดงเขาทำอะไรกันในกอง
ก็ชงเชงชงเชงเดินไปเดินมาเราก็เดินมันมีถ่ายหลายสถานที่อะค่ะ
นอน อ๋อกลุ่มไหนที่ถ่ายก็ไปถ่ายกันกลุ่มไหนที่ต้องทำสมาธิหรือจะนอนก็คือนอนกันไป
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
อ๋อแล้วก็เลิกกองกันตี 5
ส่วนใหญ่นะคะ
อูข้ามวันเลย
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เนี่ยมันติดปัญหาเรื่องอะไรในฉากแต่ละฉากหรือซีนแต่ละซีนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องอะไรถ่ายทำใช้เวลาในการถ่ายทำตรงจุดไหนเป็นส่วนใหญ่
คือทางน้องผู้กำกับอะค่ะน้องเอ็มก็เป็นคนค่อนข้างที่จะละเอียดเนาะแล้วก็
ค่ะ
มัน บางทียังไม่โดน
อืม
ด้วยความที่เราอาจจะเป็นมือใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ เทคแล้วก็ถ่าย
อ๋อ
ให้ smooth ที่สุดอะค่ะ
ค่ะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะทุกซีนทุกฉากมันก็ต้องออกมาดีที่สุด
ใช่ ถูก
ใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำนานไหมฮะ
เอาจริงๆเรื่องมันมีเรื่องดราม่าเนาะ
เอาเหรอ
ที่โดนกระแสด่าเรื่องเนี้ยว่าทำไมงง
อ่า ค่ะ
แบบคนออกมารีวิวทำไมงงด่าแบบนักวิจารณ์รีวิวเยอะมากก็อยากจะบอกว่าเรื่องเนี้ยถ่ายเป็นหลาย
อืม
part มาก
ค่ะ
แล้วมันมีปัญหาภายในกอง
ค่ะ
คือหลายๆคนก็ไม่ได้ทราบว่าทำไมหนังออกมาเป็นแบบนี้งงไอเราอะก็งง
ค่ะ อื
แต่อยากจะบอกว่า
ม
มันมีปัญหาจริงๆค่ะ
ค่ะ
มีปัญหาหลายๆหลายๆซีนก็ไม่ได้ออก
อ๋อ
ก็ไม่ได้ออกอะไรด้วยทำให้หนังไม่ปะติดปะต่อแต่ว่าด้วยความที่ว่าหนังต้องไปโชว์ที่ภูฏานเดือนกันยาแล้วเข้าโรงภาพยนตร์ที่ไทย31ตุลา
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ซีนที่ถ่ายล่าสุดอะค่ะ ก่อนจะไปภูฏานแค่ไม่กี่วันเองด้วยนะคะ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่ามันไม่มีเวลาซ่อมซีนอื่นแล้วทำให้ออกมางง
ค่ะ อ๋อมันก็จะมีปัญหา
ปัญหา
ภายในกันอยู่เนี่ยแหละเพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องไปฉาย
ใช่
รอบปฐมทัศน์ก่อนที่ภูฏาน
ที่ภูฏานค่ะใช่
นะคะแล้วกระแสการตอบรับที่ภูฏานเป็นยังไงบ้าง
คนเขาก็ค่อนข้างโอเคนะ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่คนไทยอ่ะเป็นเหมือนประเทศไทยอ่ะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่หนังผี
ค่ะ
คนดูเขาก็ เนาะ
อ
วิจารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจได้น้อมรับได้ว่ามันงงตามที่เขาบอกจริงๆ
ืม ค่ะ
แต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วผู้กำกับไม่ได้ฝีมือแย่ขนาดนั้นคือฝีมือเขาดีแต่แค่ว่า
อืม
หนังมันมีปัญหาภายในทำออกมาเลยได้ปฏิปต่อให้คนงงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วภาพยนตร์ก็เข้าโรงฉายที่ประเทศไทย
เรียบร้อยไปแล้ว
ก่อนเข้าฉายเนี่ยก็มีดราม่าเกิดขึ้นด้วย
มัน
มีนักแสดงออกมา โพสต์ข้อความด้วย
ก็มีค่ะก็น้องเขาอาจจะไม่ทราบ
ค่ะ
น่าจะไม่ทราบเหมือนเรา
อ๋อ
เพราะว่าน้องได้เล่นแต่เราอะเราไม่ได้เป็นแค่นักแสดงเดียวเหมือนเราอะ อยู่เบื้องหลังกับเขาทำ
ค่ะ
ช่วยกันหา location คือเรารู้เบื้องหลังหมดแต่เราก็ไม่ได้บอกให้นักแสดงท่านอื่นว่า
อืม ค่ะ
ปัญหาภายในกองมันมีแบบนี้แบบนี้1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ซีนหลายๆซีนที่ถ่ายออกไป
อืม
ไม่สามารถเข้าร่วมได้
ค่ะ อ่ะพอถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์พอเข้าโรงฉายแล้วมีคอมเมนต์ในโซเชียลเนี่ยพูดไปในด้านลบหรือคอมเมนต์ในด้านลบในฐานะหนึ่งในนักแสดงคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า บางคนให้0นะ
ศูนย์เต็ม
0 เต็ม 10
โอ
แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าจริงๆให้สัก3ก็ได้เพราะความตั้งใจนักแสดงก็ต้องเห็นนะเนาะ
้ ค่ะ
ว่านู่นนี่นั่นเนาะ choreograph เขาก็ไม่ได้แย่แล้วก็ภาพก็ค่อนข้างสวยค่ะ
อ่า
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีเสียใจบวกตลกบางคนก็ชมบางคนก็ด่ามันเป็น
ค่ะมันมีหลายแบบอยู่แล้วแหละในโซเชียลการแสดงความคิดเห็นอย่างน้อยเขาได้เข้าไปดูหนังเรา
มันมีหลายแบบอะใช่ใช่
นะฮะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆแต่พอเขาบอกว่า0 เต็ม 10
มีคนให้0 เต็ม 10
และนักแสดงในเรื่องคุยกันไหมพูดกันไหม
มีค่ะมีโทรคุยกันบ้างมี
ค่ะ แล้วเราว่ายังไงกันบ้างในกลุ่มนักแสดง
ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าหนังไม่งงก็งง
ค่ะ อ่า
ฉันก็งงขนาดฉันนะดูอยู่ทุกซีนฉันก็งง
อืม อ่า ค่ะ
แต่ด้วยความงงเรารู้เรื่องภายใน
ค่ะ
ที่ไม่ได้ออกมาบอกคนว่าปัญหามันมี
อ
1 2 3 4 5 จริงๆอ่ะมันมีซีนที่ทำให้ทุกคนไม่งงหรอกค่ะแต่มันแค่ออกไม่ได้
ื ม อ่า มันถูกตัดออกไป
เยอะก็ พี่เล็กลองคิดดู3คิวอ่ะ
อ่า
คิวหนึ่ง12 ชั่วโมงอ่ะ
โอ้โห
ตัดออกไปอย่างนั้นอ่ะ
ก็ตัดออกไปอย่างต่ำๆก็ประมาณ
กี่
30% ของภาพยนตร์เลย
ถูก
ก็ทำให้การเฉลยหรือเรื่องราวบางเรื่องอาจจะไม่เข้าใจ
ถูกค่ะ
แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะกับกระแส การตอบรับของภาพยนตร์ทางด้านบวกและด้านลบรวมไปถึงนะเห็นบอกว่าคุณบอนนี่เนี่ยกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่นะฮะกับการเล่นภาพยนตร์ระดับอินเตอร์ด้วยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ กำลังเข้มข้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้นะมึงนอนมึงตายค่ะกับกระแสด้านลบที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงสภาพจิตใจของนักแสดงแต่ละคนเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดอ่อนมีนักแสดงคนไหนแสดงความคิดเห็นหรือด่าเกรียนคีย์บอร์ดบ้างไหมคะคุณวอลลี่
ไม่น่าจะมี
อ๋ ก็ยอมรับน้อมรับ
ก็ยอมรับ
ค่ะ
ก็ยอมรับค่ะ
น้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะต้องถามอย่างนี้ว่าหลังจากหนังเข้าโรงฉายภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะมีฉายในแพลตฟอร์มอื่นๆหรือแอปพลิเคชันอื่นๆบ้างไหม
ใช่ น่าจะลงสตรีมมิ่งไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่อะค่ะน่าจะปีหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่ะ ค่ะถ้าสตรีมมิ่งแล้วคุณโดนคอมเมนต์แรงกว่าเดิมอีกอะ
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเท่าที่อ่านมาก็น่าจะแบบ
สุดแล้ว
ก็สุดแล้ว
จริงแต่ก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์แต่ละเรื่องนะคุณผู้ชมถือว่ามึงนอนมึงตายเนี่ยยังได้0 เต็ม 10แต่บางเรื่องติดลบก็มีนะ
อืม
ติดลบ5ติดลบ10ก็มีนะเอาเป็นว่าก็คือถือว่าเป็นคอมเมนต์เป็นแรงผลักดันละกันเห็นบอกว่าโปรเจกต์ต่อๆไปนอกจากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมีภาพยนตร์เรื่องต่อไปเลยเหรอคะ
มีเลยค่ะแต่ขออุบก่อน
ค่ะ จบจากรายการนี้เห็นบอกว่าจะไปถ่ายหนังเลย
มีถ่ายค่ะจะไปยาต่อเนี่ย
ค่ะเอาเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็น หนังผีอ่ะ
หนังผีอีกแล้ว
อืม
คุณผูกพันกับหนังผี ใช่ไหม
เป็นหนังผีแต่ว่าอันนี้เราเหมือนคล้ายๆเป็นดารารับเชิญ
อ๋อ character ล่ะบทบาทเป็นยังไงคะ
เรื่องนี้ค่ะถ่าย2วัน น่ากลัวค่ะ
อ่า
ในนั้นก็นะ
ต้องแต่งหน้าผีเลยไหม
สุด
โอ้
สุด
นี่สวยแบบนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวจบรายการเสร็จแล้วเนี่ยไปอยุธยาต่อแล้วก็ไปแต่งผีเลย
สวย ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
นะฮะ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่ามาเอาดีทางด้านการเล่นภาพยนตร์เลย
ถ้ามีโอกาสก็รับอะค่ะ
ค่ะ
ใช่
นอกจากที่ไปถ่ายอยุธยาแล้วเห็นบอกมีอีกโปรเจกต์หนึ่งเป็นโปรเจกต์ระ
ถ่ายต่างประเทศใช่โคกับต่างประเทศดีกว่า
ดับอินเตอร์เลยเหรอ โอ้โหอันนี้โปรเจกต์นี้เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่
ก็ใหญ่นะเพราะว่า ก็ถ่ายเรื่องแรกก็ที่ไทย
ค่ะ
ก็เรื่องต่อไปก็จะไปต่างประเทศก็คิดว่าน่าจะต้องใหญ่อะค่ะ
ผีอีกไหมฮะ
ผีค่ะ
อาสิผูกพันกับผีแล้วก็เล่น กับผีเล่นบทผีมาโดยตลอด นะใกล้ๆเคียงใกล้เคียงแบบนี้
ก็น่าจะประมาณนั้นใกล้เคียงค่ะใกล้เคียง
หลงเสน่ห์อะไรในภาพยนตร์ไทยบ้างคะ
คือจริงๆแล้วก็เป็นความฝันอยู่แล้วว่าอยากเล่นภาพยนตร์ไทยแล้วก็ได้เจอเพื่อนร่วมงานค่อนข้าง
อืม
nice
ค่ะ
ดีดีค่ะหลายหลายๆคนดีมากนิสัยดีก็เลย
อ่า
มีความสุขในการทำงานไม่ได้ panic อย่างที่คิด
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางในวงการบันเทิงของคุณบอลลี่เนี่ยนะคะเรียกว่าพลิกผันอย่างมากก่อนหน้านี้คุณไม่ใช่ดารานักแสดงก่อนหน้านี้คุณประกอบอาชีพอะไรคะ
ก็เป็น เจ้าของร้านเพชรค่ะ
อ่าคือเส้นทางการเป็นเจ้าของร้านเพชรมันแตกต่างกับการเป็นนักแสดงโดยสิ้นเชิงแล้วมันบรรจบกันยังไง
ใช่ ก็ ด้วยความว่ามีคนพาเรา รู้จักพี่คนหนึ่งที่เป็นผู้กำกับดีกว่า
ค่ะ
ชื่อดังอยู่เหมือนกันก็เหมือนชวนให้ไปเล่นหนังเรื่องหนึ่งที่ไปถ่าย
อ่า
pilot
อ
แล้วตอนนี้โปืรเจกต์ก็เหมือนล้มพับอยู่
ม อืม
แล้วพอกันไปเจอน้องคนหนึ่งน้องปุยนุ่นเนี่ยแหละในกองนี้เหมือนกัน
ค่ะ อ่า
เราก็แลก contact กันก็สนิทกันนางก็บอกว่ามา cast หนังผีเร็วอันเนี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้นในืการเล่นหนังผี
อ ม ค่ะแล้วคือการแสดงคุณชอบอยู่แล้ว
ก็ชอบนะคะชอบค่อนข้างท้าทายดี
ค่ะ อ๋อระหว่างการแสดงกับการขายเพชรอันไหนยากกว่ากันคะ
การแสดงนะ
อ๋อเหรอขายเพชรง่ายเลยเหรอ
ไม่ได้รู้สึกยากอะ
ค่ะ
การแสดงยากยากกว่าเยอะค่ะ
โอ
มันต้องอด้ทนนะการแสดงอะ
ค่ะ
ซีนหนึ่งบางทีแบบ4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันต้องอดทนมากนะ
โอ้ โอ้โหคือค่อนข้างนะพลิกผันโดยสิ้นเชิงและตอนนี้ก็ยังไลฟ์ขายเพชรอยู่ไหม
ไม่ค่อยเลยค่ะไม่ค่อยเลยค่ะก็ตอนนี้ก็จะยุ่งๆเรื่องเนี่ยมีการถ่ายอะไรเงี้ยเกิดขึ้นนะคะใช่
ค่ะ โอ้คือวางแผนหรือวาง plan ในวงการบันเทิงไว้ยังไงบ้างคุณบอลลี่
ก็ไม่คิดอยู่ปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่ามีโอกาสที่ได้รับก็จะทำให้ดีที่สุด
อืมกับบทบาทไหนที่ท้าทายและอยากเล่นบ้างคะในใจที่แบบโอ้ถ้าติดต่อมาอยากเล่นบทนี้เลย
ได้หมดเลยค่ะ
อ่า
ได้หมดอยากลองเล่นซีรีส์วายแต่ไม่ได้เล่นเป็นตัววายหรืออะไรนะอยากเข้าไปอยู่ในเรื่องเฉย
ค่ะ เออเหมาะนะคุณเหมาะกับการเล่นซีรีส์วายอยู่
ๆ แบบเป็นเพื่อนนางเอกหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ตัวป่วนตัวอะไรอย่างงี้ตัวกุญแจสำคัญหรือไม่ก็ผลักเพื่อนให้ไปจีบกันเลยอย่างเงี้ย
ตัวป่วนตัวป่วนดีกว่าใช่ใช่ค่ะ ประมาณนี้ไม่ได้เล่นวายหรืออะไรนะก็แค่แบบไปเป็นเพื่อนนางเอกหรือเป็นเพื่อนใครอะไรยังไงได้หมด
อ่า ค่ะแล้วนักแสดงล่ะอยากไปร่วมงานกับใครหรืออยากไปแบบโอ้โหครั้งหนึ่งเนาะฉันขอไปเล่นละครหรือเล่นหนังกับคนนี้หน่อย
ซีรีส์ใช่ไหม ในใจเลยใช่ไหมอยากเล่นกับเจเลอร์
อ่าในใจ เจเลอร์เพราะอะไรคะ
อยากเล่นกับน้องสกาย
อ่า
เป็นแฟนคลับมานานแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เจเลอร์ก็คือน้องเจเจ
เจเจ
นะคะแล้วก็น้องสกาย
ใช่ใช่
อ๋อคุณเป็นแฟนคลับรุ่นนี้
ก็คือเห็นน้องเขา นานแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็อยากเล่นก็อยากเล่นด้วยไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าเขินเขิน
อื ม ค่ะ อ่ะแล้วมีการฝึกยังไงล่ะเราไม่มีพื้นฐานเรื่องของการแสดงเลยเราไปเรียนการแสดงหรือว่าไปยังไงฮะ
ก็ตัวละครเนี้ยโชคดีอย่างหนึ่งคือได้เวิร์กช็อปล่วงหน้าค่อนข้างสักพักหนึ่งอะค่ะ
อืม
ก็เลยเข้าใจตัวละครนี้อีตัวหม่อมเนี่ยที่เล่นเป็นหมอแม่หมอเนี่ยก็เลย ผู้กำกับก็ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ คือนักแสดงหรือว่าแสดงการแสดงในทุกๆเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีการเวิร์กช็อป
ถูก
เพื่อให้เราหลุดเข้าไปในตัวละครนั้นๆอ๋อ
ตัวละครนี้ใช่
แต่ละเรื่องคุณก็ต้องมีการเวิร์กช็อปแต่ละเรื่องคุณก็ต้องเรียกว่า test เรื่องของการแสดงด้วย
ถูกค่ะ
โอ้โห
ค่อนข้าง สักพักเลยนะ
ค่ะ อ่า
สักพักเลย
แล้ว คาดหวังยังไงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะการเติบโตบนเส้นทางบันเทิงเนี่ยแต่ละคนก็แตกต่างกัน คุณจะไปอยู่ใน part ไหนเรื่องของการแสดงหรืออยากทำงานอะไรในวงการอีก
จริงๆอยากแสดงสักแป๊บหนึ่งเลยไปอยู่เบื้องหลัง
เอาเหรอ คืออยากเป็นผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เดี๋ยวไปพูดจัด
อ๋อ
แต่ด้วยตอนนี้เหมือนมาเรียนรู้อะค่ะว่า
ค่ะ
ระบบนักแสดงเป็นแบบนี้ ทำงานกับพวกโปรดิวเซอร์เป็นแบบนี้ทำงานกับเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เรียนรู้ไปสัก หลายๆเรื่องก่อนแล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาส จริงๆอยากจะเป็นผู้จัดเพราะมีชื่อเรื่องในสมองแล้ว
จริงเหรอมีชื่อเรื่องแล้วหนังผีอีกไหม
หนังผี
นั่นไงว่าแล้วก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรียกว่าตอนนี้เป็นการฝึกงานในวงการบันเทิงก่อน
ถูก
แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คือจะเอาทุนหาทุนหรือเอาทุนตัวเองเนี่ยแหละมาสร้างหนังสร้างซีรีส์ขึ้นมาแบบนี้
ถูกค่ะ
มองวงการบันเทิงไว้ยังไงบ้างหลายๆคนมองว่าปัจจุบันเนี้ยวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นละครหรือภาพยนตร์ช่วงนี้มันค่อนข้างซบเซา
ก็มองว่าถ้าผลงานมันดีอะเนาะ ดูอย่างธี่หยดสิ
800 ล้านไปเรียบร้อยแล้ว
เราขอ 10% พอ
ค่ะ80 ล้าน
80 ล้านพอมันจะถึงก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะผลักดันนะคะภาพยนตร์ไทยเนาะให้ได้ดีที่สุด
ค่ะ
แต่ขอเรียนรู้ก่อนตอนนี้
คุณบอนนี่ขาอยากจะบอกอะไรกับแฟนภาพยนตร์ที่ดูภาพยนตร์ของเรามึงนอนมึงตายและคอมเมนต์ความรู้สึกต่างๆนานาคุณอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณ คนที่คอมเมนต์ในทางบวกนะคะว่า ตัวหม่อมสนุกหรือว่าคนอื่นสนุกหรือหนังออกมาค่อนข้างดีก็ขอบคุณมากๆแต่ส่วนที่ใครคอมเมนต์แบบติดลบหรือวิจารณ์แบบวิพากษ์วิจารณ์แบบหนักๆอะค่ะก็ ขอโทษด้วยที่ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังแต่อยากจะบอกว่าทางกองเราไม่ว่าจะเป็นนักแสดงผู้กำกับผู้จัดหรือว่า ใดๆทุกตำแหน่งอะค่ะเขาเต็มที่จริงๆอดหลับอดนอนจริงๆตามชื่อเรื่องเลยมึงนอนมึงตายเนี่ยไม่ได้นอนจริงๆค่ะก็
อืม อ๋อ
เรื่องหน้าขอแก้ตัวเนาะ
ค่ะตอนนี้ในเรื่องมีใครนอนยัง
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้หลับกันนะแล้วจะดูแล้ว
<laughs> ไม่ค่อยได้หลับแล้วถ้าจะติดตามให้กำลังใจคุณบอนนี่เนี่ยจะติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ เล่น Facebook เป็นหลักอะค่ะใช่
เฟซบุ๊กอะไรเฟซบุ๊กอะไร
คือชื่อสราวุธพร้อมสุขสันต์
นะฮะ Facebook ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสามารถไป add แล้วก็ไปติดตามความเคลื่อนไหวได้เลยนะคุณบอนนี่จะเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เป็นแรงผลักดันให้กับวงการบันเทิงไทยเนาะไม่ว่าจะเป็นงานภาพยนตร์ในอนาคตอาจจะผลิตภาพยนตร์หรือผลิตซีรีส์ให้กับพวกเราได้ชมกันด้วยวันนี้กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะสำหรับคุณบอนนี่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะพี่เล็กขอบคุณค่ะ